ศึกแสงมรกตจากสนามมวยเวทีลุมพินีครับวันศุกร์ที่ สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เป็นต่อทอพลาน สี่สิบเก้า ครับเจอกับเทวฤทธิ์เดอะเบสอุดร พิกัดน้ำหนัก หนึ่งร้อยหก ปอนด์ครับ กรรมการพงษ์พันธ์รัตนสุนทรครับ วัชรชัยราชานนท์ครับขึ้นมาถอดมงคลให้กับทางด้านของเจ้าเทวฤทธิ์เดอะเบสอุดร ซึ่งจะเปลี่ยนชื่อเป็นทางด้านของ บรรลือฤทธิ์สิทธิ์วัชรชัยนะครับ แต่ก่อนนี่เป็นลูกศิษย์ของเสี่ยต้อมอุบลครับเจ้าของสีเสื้อ The Best มวยไทย เจอกับเป็นต่อครับลูกศิษย์ของพันตำรวจโทเทิดศักดิ์นนทพันธ์พิพัฒน์ ปล่อยตัวมานี่หลังชั่งน้ำหนักเสร็จนี่ตลาดหลักทรัพย์เป็นต่อนะครับต่อสิบเก้าครับอืมกำปั้นซ้ายครับ เป็นต่อ เป็นมวยที่รูปร่างไม่ได้สูงยาวทั้งคู่นะครับปล่อยตัวยกสามมาครับตลาดหลักทรัพย์เทวฤทธิ์นะครับขยับต่อสิบเอ็ด แปดครับ หมัดหนึ่ง สอง สามครับเป็นต่อครับ ตีเข่าขวาครับเป็นต่อ แต่ตอนนี้ขาดไปสองยกชักจะเป็นรองแล้วครับ ถีบขวาสับล่างกำปั้นซ้ายครับ ตีเข่าขวาครับ แข้งซ้ายกำปั้นซ้าย กำปั้นซ้ายฮุกขวาครับ แข้งขวาหลุดครับอ่าเจอฟันศอกซ้ายนี่แหละครับความเก๋าของเจ้าเทวฤทธิ์ เตะหลุดครับเจอแข้งซ้ายครับ ซ้ายทั้งแถบแล้วครับเทวฤทธิ์ เป็นต่อเดินแล้วครับชักจะเดินแบบงุ่มง่ามแล้วครับ หมัดหนึ่งสองครับเป็นต่อ เจอความจัดจ้านของเทวฤทธิ์เข้าไปครับจะแก้ปัญหายังไงเท่านั้นแหละครับ ชกไปคิดไปแล้วครับนักมวยวางแข้งซ้ายกำปั้นซ้ายสับล่างมีล่างมีบนครับทางด้านของเทวฤทธิ์ฟันศอกซ้ายอีกต่างหากครับ แล้วก็เหนียวแขนไว้เป็นต่อเด้งตีเข่าซ้าย เสียบซ้ายครับเป็นต่อครับอ่ะเสียบได้เสียบเข้าไปครับถีบขวา แข้งซ้ายครับเทวฤทธิ์ซ้ายมาอีกทีหนึ่งก็เตะติดการครับ เตะติดการก็จริงนะครับแต่ว่าเตะเขาก็ยังดีกว่ายืนกว่ารับครับ โอ้โหเสียหลักแล้วเจอเข่าซ้ายตามครับ โอ้เสียหายแล้วครับเสียเหลี่ยมลูกกำนันเลยครับลูกนี้ น่เดินเข้าไปเจอแข้งซ้ายถีบขวา เกี่ยวไว้เกี่ยวไว้ฮุกขวา ตีเข่าซ้ายครับเป็นต่อ สู้ยิบตาครับตีซ้าย เทวฤทธิ์ก็ตีซ้ายขึ้นบ้างครับกรรมการพงษ์พันธ์แยกออกมา เป็นต่อขยับเดินครับถีบซ้ายครับเทวฤทธิ์ แข้งซ้ายมาเจอกับปั้นซ้ายครับ ก็เทวฤทธิ์นี่หลังจากมีปัญหาในไฟชกกับแพรวพราวก็เรียกว่า ต้องเปลี่ยนค่ายครับ มีปัญหายังไงรู้แต่ไม่บอกอ้าวดูกันต่อไป เดินครับ อาถีบซ้ายครับเทวฤทธิ์วางแข้งซ้ายครับอ่ากระแทกหมัด ก็หมดสามขึ้นสี่ครับ ตลาดหลักทรัพย์นี่โอ้โหเทวฤทธิ์ขยับต่อ แปดหนึ่ง นะครับ พันตำรวจโทเทิดศักดิ์นนทพันธ์พิพัฒน์เองก็ระยะหลังก็ไม่ได้ค่อยเข้าสนามมวยนะครับรายการเล็กๆก็ไม่ได้ค่อยได้เข้านะครับ บ่นว่าเบื่อเรื่องของการตัดสินของกรรมการครับแหมก็จริงๆแล้วก็มีปัญหาแทบจะทุกเวทีครับ มีปัญหานอกมีปัญหาน้อยมากน้อยแตกต่างกันไปครับ บางทีบางครั้งกรรมการตัดสินผิดพลาดบ่อยๆนี่ทำให้คนดูมวยเองก็เซ็งไปเหมือนกันนะครับ ยกสุดยกที่สี่ครับไม่ใช่ยกสุดท้ายครับ แปดหนึ่ง ครับอยู่ที่เทวฤทธิ์เป็นต่อครับ เป็นต่อทางด้านของเป็นต่อนะ <laughs> อย่าสับสนครับนักมวยชื่อเป็นต่อครับโอ้โหเจอกระชากพวงมาลัย มาแล้วก็แทงตามครับ โอ้กลายเป็นมวยคนละชั้นไปเลยครับนี่แหละครับพอต้อนเขาไม่อยู่ก็กลายเป็นมวยคนละชั้นแหละครับถ้าเกิดเอาอยู่ก็อีกเรื่องหนึ่ง ล่างแล้วขึ้นบนครับ วงการมวยจะไปได้สวยนะครับทุกฝ่ายนะครับไม่ว่าจะเป็นกรรมการโปรโมเตอร์นักมวย หัวหน้าคณะทุกคนต้องซื่อสัตย์ครับ ถ้าเกิดไม่ซื่อสัตย์คิดคดทรยศต่อวิชาชีพของตัวเองที่รับผิดชอบในวิชาชีพนั้นๆนี่ มันจะเป็นตราบาปครับมวยไทยนี่มันเป็นเรื่องของไสยศาสตร์เข้ามาเกี่ยวข้องสิ่งที่มองไม่เห็นสิ่งลี้ลับนะครับที่พวกเราเคารพนับถือจะแหมจะตามลงโทษ เรียกว่าเหมือนโดนสาปอะครับทำอะไรก็ไม่ดีขึ้นนะครับ จะดีก็ดีแค่แค่ขึ้นมาเปาะแปะนะครับแต่สักวันหนึ่งก็ต้องเหมือนโดนสาปเชื่อเถอะ บาปบุญดีชั่วมันมีจริงครับ ก็มวยขาดไปแล้วนะครับขออารัมภบทหน่อยขอพร่ำหน่อยครับแหมมีล่างสลับบนครับเป็นต่อ ถ้าเกิดใครคิดดีทำดีก็ย่อมได้ดีครับ คิดชั่วแล้วก็ไปทำชั่ว ก็แน่นอนแล้วครับผลกรรมจะตามทันครับ เหมือนติดปีก กระแทกหมัดขวาแล้วสับล่างครับทางด้านของเทวฤทธิ์ตอนนี้พลิ้วแล้วครับ ออกซ้ายทีขวาทีมั่นอกมั่นใจแล้วครับ จะเปลี่ยนชื่อใหม่เป็นบรรลือฤทธิ์สิทธิ์วัชระชัยนะครับก็ไปแจ้งเรื่องของกกทให้มันเรียบร้อยซะ ถีบขวาครับ สับล่างครับ เทวฤทธิ์เป็นต่อก็พยายามงัดหมัดมาแล้วครับ เหลือเชื่อจริงครับมวยคู่นี้ขาดตั้งแต่ยกสามครับ ตั้งแต่หมดยกสามเลยครับทั้งทั้งที่ชั่งน้ำหนักเสนีใครก็มอง ว่าทางด้านของเป็นต่อได้เปรียบ แต่ถ้าเกิดใครฟังดอกจันสี่เก้าหกหกหกหนึ่งของมิสเตอร์ปองนะครับรับรองครับไม่ผิดหวังครับรวย หมดยกสี่ครับต่อขาดไปแล้วนะครับยกห้าไม่ต้องดูครับ กรรมการข้างล่างสามท่านนี้ก็มีอนุชาทรัพย์สมบูรณ์ ให้ห้าสิบต่อสี่สิบเจ็ดเลยครับบุญพาปรากฏผลแล้วก็อภิศักดิ์คำละเอียด ให้สี่สิบเก้า สี่สิบเจ็ดครับ พงษ์พันธ์รัตนสุนทรครับรวบรวมคะแนนและจูงมือไปที่เทวฤทธิ์เดอะเบสอุดรครับเอาชนะเป็นต่อทอพรานสี่สิบเก้าไปขาดลอย